สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแป้งโด
บอกส่วนผสมเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็จะมีเกลือ มีน้ำมันพืช มีน้ำอุ่น มีสีผสมอาหาร มีไม้พาย แล้วก็มีภาชนะใส่ด้วยค่ะ
โอเค ใช้แป้งเท่าไหร่คะ
ใช้แป้ง1ถ้วยตวงค่ะ
หนึ่งถ้วยตวงให้พี่ปิ๊กเทแป้งใส่หนึ่งถ้วยตวงเลยแล้วกันเนาะ
ก็น่ะเต็มนี่เลยนะ
เดี๋ยวแป้งมันฟูออกมาค่อยๆเทค่อยๆเท
1 ถ้วยตวง
ถ้วยตวงเอาที่ไหนก็ได้นะคะ เอามาแล้วก็ทำเป็นถ้วยตวง เอาเป็นจานหรือว่าอะไรก็ได้เนาะ
มันเล็ก
อันนี้เราก็เลยเอาเป็นกล่องมา
เทเต็มเลยนะเทให้เต็มเลย
จับถ้วย
เทลงในกระมังเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
1 ถ้วยตวงแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยว
ขอไปดูตรงกระมังอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเทเลยนะ เทเลย
เบาๆเดี๋ยวแป้งมันฟุ้ง
ที่ และอาจจะมีคนถามว่าทำไมไม่เทลงไปเลยเพราะว่าเราจะได้กะปริมาณถูกนะคะ
แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนเนาะ
นี่
น้ำร้อนในถ้วยแล้วก็
เรา ตวงเกลือแล้วนะคะนี่เกลือ
เกลือหนึ่งประมาณหนึ่ง
1/4 ค่ะ
โอเคแล้วเราก็เทเข้าไปเลย
เทไปเลย
เทเข้าไปในน้ำร้อนให้เกลือมัน
น้ำร้อนน้ำร้อน
เทเข้าไปในน้ำร้อนให้เกลือละลาย
ละลายเนาะ น้ำร้อนหรือน้ำอุ่น
น้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่น
โอเค แล้วเอาช้อนคนได้เลยค่ะ
ติด
ช้อนคนให้เลือกให้เกลือละลายก่อน
พอแล้ว ช้อนช้อนหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราทำแป้งเป็นช่องรูๆเพื่อที่จะใส่น้ำเข้าไปเนาะ นี่เราเอาทัพพีหรืออะไรก็ได้
เดี๋ยวหนูทำเองหนูอยากทำ ไม้พาย
แค่นี้แหละเทน้ำ
ยังไม่ละลายเลยนะเกลือ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่อัดหรอก
ไอ้น้ำเนี้ยต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเนาะ ค่อยๆเท แล้วก็คน
คน
ช่วยกันคลุกๆให้มันเข้ากัน ไม่ให้มันเหลวนะ
หรือว่าเราใส่น้ำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ
ไม่อันนี้มันยังมีแบบผงแป้งอยู่เลยต้องใส่น้ำเพิ่มแป้งที่เป็นผงตั้งเยอะเลยดูดิ
ว่าใช้ หนูเห็นคนนึงอ่ะเขาทำแล้วเขาใช้มือนวดได้เลย
อันนั้นก็คือให้มันหายร้อนก่อนเนาะ
มันร้อน
แล้วก็ น่าจะ
ใช้มือนวดแป้งเลยน้ำมันพืชนะคะเราจะใส่แค่นี้พอ
โอเค
ปิ๊กเอามือหลบหน่อยค่ะ ใส่ไว้เลยจึ๊บ
แล้วก็ให้เข้ากันนะ
มันเล็กมาก
น้ำ เยอะไปนิด
น้ำมันนิ่มไปนิดนึงไหนดูสิอย่างนี้นี่
นึงนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่แป้งเพิ่ม
มันนิ่มไปอย่างนี้นะ เนี่ยแบบนี้มันนิ่มไป เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเทแป้งเพิ่มไปนิดนึง ค่อยๆเทนะ เททีละนิด
เทนี้
ไม่ต้องเยอะ
พอก่อนพอก่อน
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
นี่ก็น้อยเกิน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอละ แล้วก็นวดๆให้มันเข้ากัน
นวดเองใช้มือได้เลย
ใช่ ใช้มือได้เลย อ่ะ
ใส่แป้งเพิ่มหน่อย
ใส่แป้งลงนิดนึงอีกนิดนึง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็นวดนวดเอา
รู้สึกอยากกินเลย
ใช้มือนวดเลยใช้มือนวดเลย
ใจไม่ออก
มา
เสียงดัง
ทำไม
ไม่ต้องปิดปากน้องหรอก <laughs> รอแป๊บนึงนะคะ
นั่งเล่นบนโซฟาก่อนก็ได้นะ
อ่ะนวดเลยนวดเลย อ่ะนวดเลยนวดก่อน
ไปได้ไงเขาไม่ให้ไป
ไหนดูสิ
ไปได้แต่ว่าอย่าผ่านกล้องนะแต่เล็บมันก็ขึ้นมา
อ่ะแบ่งกันขยำคนละครึ่งก็ได้ให้มันแบบไม่เหนียวติดมือนะ
ไปครึ่งเดียวเราจะขยับ
อ่ะลองดูไม่เหนียวติดมือนะห้ามให้มันเหนียวติดมือนะ
ได้หนวดเยอะกว่าจะได้
อ่ะ
ให้มันแบบไม่เหนียวติดมือติดมือไหมยังติดมืออยู่ไหม
ยังติดอยู่นิดนึง ต้องชุบแป้งก่อน
นวดเรื่อยๆให้มันไม่ติดมือ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่สี
ไม่ตรงโกง ไปแล้ว
พอยัง อ้าวไปแล้วเหรอ โอ้ยเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ออกไปเล่นด้วย
อ่ะเรานวดได้แล้วพอได้ที่แล้วเดี๋ยวเรา ใส่สีเขียวผสมน้ำก่อน เอาน้ำใส่ในนี้ แล้วก็ใช่ค่ะเทลงบนช้อนเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ทำหลุมเยอะไปโอ
โอ้โห
้ยดีก็เยอะไป
เอาเหรอหนูไม่เขียวหนูต้อง
เออ
ก็เราใส่นิดเดียว
เป็นเขียวเข้มแน่เลย เหรอ
นี่
ประมาณนี้ก็พออันนั้นเยอะไป
ประมาณนี้ ทำหลุมตรงกลางแล้วเดี๋ยวจะเทให้
โอ้ยหก
นี่ค่ะหลุม
อุ้ยหก
เอาเลย ไม่เป็นไร
อันนี้ของมาแปลงสีเขียวนะอยากได้เขียวเข้มก็ใส่เขียวเยอะหน่อย อึ๊บดูซิจะเข้มขนาดไหนอะ
ว้ายเดี๋ยวเอาอันนี้ประกบ
โอ้ยโอ๊กโอ๊กไหลตึง
ขอทิชชู่หน่อยค่ะมันเปื้อนขา
โอ้โห แปรงเละเทะมาก
หนูใส่เยอะ
ต้อง
เป็นสีเขียวแล้วนะ
หูปิ๊กสีสวยมากปิ๊กเลือกสีส้มเหรอ
เอาปิ๊กก็ใส่สี
แดงส้มค่ะ
แดงส้ม
อ้าวนวดนวดเร็วนวดเร็วนวดเรื่อยๆ
ว่ายติดมืออ่ะ
โอ้โหตรงนี้คือเขียวหนักมาก
น่าจะพอได้แล้วไหนทุกคนชูของตัวเองสิคะ
นี่
ว้ายสีเขียวสวยจัง สีอะไรของพี่ปิ๊กสีอะไรสีอิฐ
<laughs> เออเหมือนเลยอะ
นั่นหนูว่าหนูชอบของพวกปิ๊กอะ
แต่ว่าปะปีชอบของปะแปง
อ่ะ เรามาสรุปกันแป้งโดทำเองก็ได้เนาะแล้วทำเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องไว้เนาะ ใส่กล่องแล้วเข้าตู้เย็นไว้ก็จะเล่นได้หลายวันหน่อยโอเคไหม
แล้วกล่องปิด
ถ้าใครทำไม่เป็นทักมาถามพี่ปาแป้งได้เดี๋ยวพี่ปาแป้งบอกเนาะ อุปกรณ์ตวงหาอะไรก็ได้ในบ้านเนาะถ้วยก็ได้
ใช่ ช้อนก็ได้
ถ้าสมมติว่าหนูอยากทำเล่นกับเพื่อนทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้แต่ว่าต้องมีคนดูแลเพราะว่ามันมีน้ำร้อน
ใช่เพราะมันต้องใส่น้ำร้อนเนาะ
ใช่
โอเค
วันนี้เราก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน